การใส่บาตรก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับนี่ครับ นี่คือการตักบาตรเทโวนะครับ งานบุญออกพรรษาของวัดธรรมบวรบ้านคำบิดตำบลคำบออำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร มื้อนี้เป็นวันตำรวจพร้อมครับวันที่ 17 ตุลาคม ถือมือออกพรรษาพร้อม นี่คือบรรยากาศนะครับ ผู้คนยังรอใส่บาตรกันหลายครับทั้งในพี่ ยังเลี้ยงแถวกันหลายครับเก็บภาพบรรยากาศในเบื้องคนมาทำบุญ ออกพรรษาตักบาตรเทโวมื้อนี้ หลายเป็นพิเศษครับสามหมู่บ้านร่วมกันครับ นี่คือวัดธรรมบวรบ้านคำบิด เก็บภาพบรรยากาศวัด
และทำดอกธูปเงิน
ธรรมบวรมื้อนี้มื้อออกพรรษานะครับ
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณพ่อกองศรีคุณแม่วันพาวงพร้อมญาติพี่น้องและลูกหลานที่ล่วงลับไปแล้วทุกคนนะครับร่วมสร้างศาลาการประเรียนเป็นเงินจำนวน
มาทำบุญออกพรรษาอยู่ที่วัดธรรมบวรบ้านคำบิดนะครับ บ้านเกิดของผมนี่แหละครับ มื้อนี้คนก็สิมาหลายคือเก่าครับ
2,000 บาทนะครับอนุโมทนาสาธุการนำ
ครับ เบิ่งบรรยากาศ ทางนี้เป็นทางจอดรถมอเตอร์ไซค์
คุณแม่ลีทองกันแก้วนะครับพร้อมครอบครัว
ทางนี้ก็เป็นทาง จอดรถยนต์นะครับ
บริจาคสร้างศาลาการประเรียนนะครับ 1,000 บาทนะครับ
นี่ครับ คนสิมาหลายเป็นพิเศษเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันตำรวจพร้อมนะครับตำรวจก็มาทำบุญหลาย
นางสาวอัมพวันแก้วไพฑูรย์จะถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟทั้งวัดเฮ้านะครับรวมสร้างศาลาพร้อมนะครับ200 บาทนะครับ
นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศ นี่คือ วัดธรรมบวรบ้านคำบิดนะครับพูดทางบุญศาลาสร้างใหม่ วันเสียบุญ
นางมนเทียนกัลยาใสพร้อมครอบครัวนะครับร่วมสร้างศาลาการประบาทนะครับแล้วก็ขออุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณพ่อจันทาภาวงศ์คุณแม่ทองเหรียญ100
ยกช่อฟ้าวันที่ 23 ตุลา นี่ครับ หลังจากออกพรรษาแล้วประมาณ 5-6 มื้อ
บาทนะครับ
บุญกฐินพร้อมครับเป็นบุญกฐินพร้อมแล้วก็เป็นบุญยกช่อฟ้าพร้อมวันที่23ตุลา
ร้านค้านางแสงจันทร์
นี่คือบรรยากาศ บ้านวัดบ้านคำบิดนะครับ
รังขวงศ์นะครับ
นี่ครับผู้คนกลับมา
แม่นอยู่บ่ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ
ทำบุญกันหลายมื้อนี่ เก็บภาพบรรยากาศคือเก่าครับ
ขออุทิศแด่คุณพ่อวันและคุณแม่ศรีทน
นี่ครับ คนก็ล้นศาลาคือเก่าล่ะครับ
ป้อมศรีดานะครับและนายไพฑูรย์
ทั้งนี้ ก็ยังล้นศาลาคือเก่าครับ
รังขวงศ์นะครับ 200 บาทนะครับอนุโมทนาสาธุการนำคุณแม่บรรทมพาวงศ์นะครับคุณแม่โปรดป้าน้อยขุนไกรนะครับร่วมบริจาคมาอีก
ล้นศาลาออกมาคือเก่า ผู้คนมากันหลายคือเก่า ครับ นี่ครับบรรยากาศ ผู้คนมาทำบุญมื้อออกพรรษามื้อนี้
100 200น่าจะ 500บาทนะครับ
ผู้คนก็มาหลายคือเก่าครับล้นศาลาคือเก่าล้นออกมาทางนอกพี่ละ
มันหลายใบ
นี่ครับ
100 บาท
เบิ่งมุมทางนี้บัดนี้ ทางนี้ก็ล้นศาลาคือเก่าครับนี่ครับ
นายเดชาฤทธิธรรมพร้อมครอบครัวนะครับร่วมสมทบสร้างศาลาการประเรียน 400บาทนะครับ
บรรยากาศ มื้อนี้มื้อออกพรรษา ผู้คนก็มาหลายคือเก่านะครับนี่ครับ
นางสาวรจนาแสงสุพรรณพร้อมครอบครัว500 บาท
วัดบ้านคำบิดนี่เป็นวัด ธรรมบวรศิวัดธรรมบวรนะครับสิมี3 หมู่บ้านร่วมกัน
นายสิริศักดิ์คำสาวพร้อมครอบครัวนะครับร่วมบริจาค 1,000 บาท
นี่ครับ 3หมู่บ้านร่วมกันมื้อนี้สิมีข้าราชการตำรวจมาทำบุญนำเพราะว่าเป็นวันตำรวจพร้อมแห่งชาติพร้อม
คุณออนอุมาภาวงศ์พร้อมครอบครัวนะครับร่วม สร้างศาลาการประเรียนนะครับ500
นี่ครับ
บาท
เก็บภาพบรรยากาศผู้คนมาทำบุญมื้อออกพรรษาให้เบิ่ง
พร้อมอุทิศส่วนกุศลให้แก่นายอัครเดช
สิหลายเป็นพิเศษมื้อนี้
อัครบุตร
โอ้
และเด็กหญิงอินทิราอัครบุตรนะครับ 500 บาทครับ
คืองามเดี๋ยวนะคุณนาย <laughs> นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งครับมื้อนี้มื้อออกพรรษา
คุณพ่อวิไลฤทธิธรรมนะครับบริจาคร่วมสมทบสร้างศาลาการประเรียน 500 บาทนะครับอุทิศส่วนกุศลให้แก่พระตานายทุกท่านนะครับขออนุโมทนาสาธุการด้วยนะครับ
ว้ายกูมานั่งอยู่ผู้เดียว โดดๆแท้ <laughs> ผู้มีผู้มานั่งนำ ว่า หลบผม นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งทั้งนอก
คุณพิญญารำนะครับ
นี่คืองานออกพรรษา
คุณพ่อคุณปริญญาดำนะครับร่วมทำบุญ
นี่ครับ ท่านนายก
สร้างศาลาการประเรียนมา 500 บาทนะครับ
เทศบาลก็มาด้วยนะครับสวัสดีครับนี่ท่านอบต
ขออุทิศส่วนกุศลให้แก่
ท่านสท ครับนี่ครับ เนี่ยท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านคำบิด นี่ครับนี่มามือนี่ เบิ่งอยู่
คุณแม่แก่นยามนะครับพร้อม
คักเด็ดปะนี่แต่ปะฝา
คุณพ่อนะครับ
นี่ครับ บรรยากาศบุญออกพรรษา
นะครับ
อยู่ศาลาวัดบ้านคำบิดครับผู้คนมากันหลายครับ มาเบิ่งทั้งไฟทั้งแม่ครัวทั้งพี่บ้านนี่ ไฟทั้งนี้แม่ครัว
นางสาววรกรคุ้มจิต
เสียกำลังจัดแจงอาหาร
ของครอบครัว
ทั้งนี้
ร่วมบริจาค 500 บาท
หลายครับมื้อนี้คนมาหลายเป็นพิเศษเพราะว่ามื้อออกพรรษา นี่ครับมีแต่ผู้แต่งตัวงามๆ
พันตำรวจโทก่อเกียรติชื่นชมนะครับสารวัตรใหญ่
<laughs> นี่ นี่ครับบรรยากาศผู้คนมาตลาดโอ้ยมาตลาดว่าผู้คนมาทำบุญ <laughs> บอกผิด
ตำรวจภูธรคำบ่อนะครับ พร้อม เจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.คำบ่อ
ไปแต่ตลาดละ นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง ผู้คนมาทำบุญวันออกพรรษาอยู่วัด
ก็ ขอบคุณนะครับผู้หลักผู้ใหญ่
บ้านคำบิดนะครับนี่ครับผู้คนมากันหลาย
ใน
ทั้งนี้สิเป็นทั้งด้านหลังศาลานะครับเด้อทั้งด้านหลังศาลา นี่ครับ ผู้คนก็ล่นออกมาทั้งนอกนะครับล่นศาลาออกมา
คุณคำวงนะครับ
ครับ เอาไปเบิ่งบรรยากาศทางใน
คุณพ่อสมใจมีชัยงอน พร้อมครอบครัวนะครับ ร่วมถวายปัจจัยสร้างศาลา
บรรยากาศ ทางใน
เป็นจำนวนเงิน 7,140 บาทนะครับ
สวัสดีคุณนาย ครับทางนี้ทางในศาลาครับ
ขออุทิศบุญ ส่วนนี้นะครับอุทิศส่วนกุศลให้แด่คุณพ่อ
มาที่นี่กันเลยสวัสดี
ไกรทร และคุณแม่ใบ
นี่ครับบรรยากาศทางในศาลา
คุณพ่อสาคุณแม่บุญนะครับขออนุโมทนาสาธุการนะครับกับทางครอบครัวของคุณพ่อสมใจมีชัยงอนนะครับ 7,140 บาทนะครับสาธุนะครับ
ตอนนี้มันก็จะเตรียมออกไปใส่บาตรนะครับ มันก็จะเตรียมใส่บาตรละบาดนี้ นี่ครับ บรรยากาศผู้คนมากันหลายครับ นี่ครับ
มีบุญมีกุศลนำกันหลายๆเด้อคุณพ่อ พี่น้อง
เตรียมใส่บาตรแล้วครับบาตรเนี่ยเตรียมตัวใส่บาตรแล้ว
ทาง ไหนที่มาร่วม
นี่ครับ ต่อไปก็จะใส่บาตรละบาตรนี่
มาทำบุญ
<laughs> นี่เนี่ยทั้งมีทั้งบรรตาดเพิ่นก็มาเด้อ <laughs> นี่มิตรภูมิงามนี่ <laughs>
นางคำจันทร์สิริบุญพร้อมครอบครัวนะครับ
นี่ครับ นี่คืองานบุญออกพรรษาที่วัดธรรมบวรบ้านคำบิดนะครับ
ร่วม ทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับให้แด่
บ้านคำบิดนี่
คุณพ่อ
มี3หมู่นะครับ
พันนา
ทั้งบ้านคำบิดคำปูตาบ้านน้อยขุนไก่3หมู่บ้านมาร่วมกันครับคนก็เลยหลายครับ
คุณแม่ศรีการชนะรบ ก็ขออนุโมทนาสาธุ
เก็บภาพบรรยากาศในเบิ้งครับ
ครั้งนี้
มื้อนี้เป็นวันตำรวจพร้อมนะครับได้ออกพรรษาพร้อมมื้อนี้ข้าราชการตำรวจเฮาเพิ่นก็มาทำบุญหลายนี่ครับ
ก็มีพ่อคุณพาวงนะครับข้อมูลที่
นี่ครับที่วัดบ้านคำบิดคำปูตาเฮาน้อยขุนไก่3หมู่บ้านร่วมกันครับมื้อนี้
แล้วก็ บุญนะครับ ทำพิธี
ถือมือวันตำรวจพร้อมพอดี
วัด
ข้าราชการตำรวจเพิ่นก็มาทำบุญนี่ครับ พอดีผู้คนก็หลายพร้อมมื้อนี้ มื้อวันออกพรรษา นี่ครับตอนนี้ก็เตรียมสิใส่บาตรแล้วบาตรนี้ ตอนนี้นะครับบรรยากาศการใส่บาตรก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับนี่ครับ นี่คือการตักบาตรเทโวนะครับงานบุญออกพรรษาของวัดธรรมบวรบ้านคำบิด นี่ครับอยู่บ้านคำบิดตำบลคำบออำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร มื้อนี้เป็นวันตำรวจพร้อมครับข้าราชการตำรวจก็มาใส่บาตรกันหลายครับมื้อนี้ นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศในเบิ้ง นะครับ ตอนนี้ กำลังตักบาตรเทโวนะครับงานบุญออกพรรษาของวัดบ้านคำบิดคำปูตาน้อยขุนไก่สามหมู่บ้านร่วมกัน นี่ครับผู้คนก็มากันหลายนะครับ มื้อนี้เป็นวันตำรวจพร้อมวันที่17ตุลาคม ถือมือออกพรรษาพร้อม ข้าราชการตำรวจเพิ่นก็มาทำบุญกันหลายนะกันหลายนะครับนี่ครับ นี่บรรยากาศผู้คนมา ทำบุญวันออกพรรษา อยู่วัดบ้านคำบิด ทางในผมก็ยังมีอีกครับผู้คนยังรอใส่บาตรอีกเป็นแถวยาวเหยียดเลยทางใน นี่ครับทางผุ่นยังมีอีก เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เบิ่งภาพบรรยากาศ อยู่ทางนี้ก่อน นี่ครับ นี่คืองานบุญออกพรรษา งานบุญตักบาตรเทโว นี่ครับ อยู่วัดบ้านคำบิดตำบลคำบ่ออำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครของเฮา เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ครับมี3หมู่บ้านร่วมกันนะครับอยู่วัดเดียว3หมู่บ้าน บ้านคำบิดบ้านน้อยขุนไก่บ้านคำปูตา ผู้คนก็เลยหลายครับ วันที่23ตุลาคมจะเป็นมือบุญกฐินแล้วก็เป็นบุญยกช่อฟ้าน้ำนะครับ ผู้ใดอยากมาร่วมบุญก็มาได้ครับวันที่23ตุลาคม นี่ครับนี่ ผู้คนมา ตักบาตรทำบุญมีแต่ผู้แต่งตัวงามๆมือนี้มาทำบุญมือนี้อันนี้ครับนี่คือญาติพี่น้องทางบ้านคำบิดคำปูตาเฮาน้อยขุนไก่เฮา มาร่วมทำบุญกัน นี่ครับ รอใส่บาตร <laughs> นี่คือบรรยากาศนะครับผู้คนยังรอใส่บาตรกันหลายครับทั้งในพี่ ยังเลี้ยงแถวกันคนหลายครับ นี่คืองานบุญออกพรรษาบุญตักบาตรเทโวของวัดบ้านวัดธรรมบวรบ้านคำบิดนะครับบ้านคำปูตาบ้านน้อยขุนไก่3หมู่บ้านร่วมกันนี่ครับผู้คนก็สิหลายอย่างสิละครับนี่ครับ นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศ ทั้งพี่ก็รอใส่บาตรใส่ละแนวใส่บาตรนะใช่ไหมโอ้ <laughs> เมื่อยถือเนาะ <laughs> วางไว้ซะก่อนโอ้เอานี่ครับ ญาติพี่น้อง
ละลาเอ้ยซ้ำนี่ละ
ญาติพี่น้องบ้านคำบิดคำปูตาเฮาหลายครับคำปูตาน้อยขุนไก่3หมู่บ้านมารวมอยู่วัดเดียวกันผู้คนเลยหลายครับ เอารออีกจังหน่อยเดี๋ยวเพิ่นกำลังมา นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศในเบิ้ง งานบุญออกพรรษาตักบาตรเทโวของวัดบ้านคำบิดนะครับ หรือว่าวัดธรรมบวร สามหมู่บ้านร่วมกัน ทางนี้ก็เตรียมการละเตรียมไว้หลายๆเงินใส่บาตรนะ <laughs> นี่ครับบรรยากาศ ผู้คนมาทำบุญออกพรรษาตักบาตรเทโว ของวัดบ้านคำบิด บ้านน้อยขุนไก่บ้านคำปูตา นี่ครับสามหมู่บ้านร่วมกัน นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศในเบื้องก่อนใจเย็นเด้อเดี๋ยวภาพมันกำลังมา <laughs> เก็บภาพบรรยากาศตอนนี้พระครูเพิ่นกำลัง บิณฑบาตมานะครับ ทั้งนอกกันใส่มาแล้วครับยาวเหยียดมาทางในยังอีกยาวเหยียดครับ เพิ่นครับ ยังอีกยาว นี่ครับนี่คือ บุญออกพรรษา ตักบาตรเทโวนะครับของวัดธรรมบวรบ้านคำบิด ผู้คนก็มากันหลายครับเพราะว่าบ้านคำบิดเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นะครับมีสามหมู่บ้านร่วมกัน ทั้งบ้านคำบิดบ้านน้อยขุนไก่บ้านคำพุตา มาร่วมทำบุญอยู่วัดเดียวกันครับผู้คนก็เลยหลาย คนมือนี้ประมาณ300ครับผู้คนมาทำบุญประมาณ300คน ขบวนล้อใส่บาตรเนี่ยยาวเหยียดเลยครับประมาณ100กว่าเมตร มือนี้เป็นมือวันตำรวจพร้อมครับข้าราชการตำรวจเพิ่นก็มาร่วมทำบุญกันหลายครับ เพราะว่า ถือมือวันตำรวจพอดี นี่ครับ ความยาวของขบวนใส่บาตรยังยาว เหยียดเลยครับนี่ครับยังบ่สุด ยังมีอีกครับทั้งนี้ก็รอใส่บาตรที่กัน นี่ครับยังรอนั่งรออยู่ทั้งพี่ ทั้งอาจารย์นี่ก็บ่ได้ใส่บ่อาจารย์ ยังครับนี่อาจารย์เพิ่นก็ยังรออยู่ครับอาจารย์ ดุลยวัฒน์พรหมภักดีครับนี่ครับเพิ่นก็เป็นครูบาอาจารย์ผมนี่แหละผมก็เป็นลูกศิษย์เพิ่น นี่ครับผมก็เป็น FC เพิ่นพร้อมผมพร้อมครับ <laughs> นี่ครับผมติดตามผมตลอดครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เด้อนี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง ทางนี้ แดดก็เริ่มส่องออกมาแล้วครับ
นั่งขาดที่
ทางนี้ <laughs> ยืนตากแดดบ่ไหวเลยมันเศร้าโฮมก่อนบ่
เจ้าโอมซื้อกันนี่
<laughs>
เอาคนละ
สองช่วงช่วงนี้มาก่อนห่างกันอยู่ประมาณจัก50 เมตร <laughs> ช่วงนึงอยู่ที่นู่น <laughs> ช่วงนี้มาก่อน <laughs> ลองรอใส่นี่แล้วยังมาแล้วแล้วยังอยู่รอทั้งคุณอีกหางแถวอีก
หางแถวอีกว่าหางอะไร
มาบ่ทันกันได้ยังคู่เนี่ยมาก่อน4 องค์เหลืออีก3 องค์กำลังคุณอยู่ทั้งคุณละ มาบ่ทันกัน <laughs> คนหลายเด้ สำหรับวันที่ 23 ตุลาคมสิเป็นมือบุญกฐินแล้วก็เป็นมือบุญยกช่อฟ้านะครับของวัดบ้านคำบิด ผู้ใดอยากมาร่วมทำบุญนำกับมาได้นะครับเด้อวันที่ 23 ตุลาคมสิมีงานยกช่อฟ้าพร้อมท่านพระครูนะครับเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสของวัดบ้านคำบิด เป็นเจ้าคณะตำบลพร้อมนี่ครับ มื้อนี้เป็นมื้อบุญออกพรรษาตักบาตรเทโว บ้านคำบิดเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นะครับ สามหมู่บ้านร่วมกันมาอยู่วัดเดียวครับมาทำบุญวัดเดียวผู้คนก็เลยหลายเป็นพิเศษ นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ้งนี่ผู้คนรอใส่บาตรยังอีกหลายครับ
ผู้ไทยนี่ใส่แล้วบ่นี่
ไว้ก้อนหมู ใส่ก้อนหมูครับจันสิเดมาไทย <laughs> นี่ครับ นะ
เจ้าไปผู้ผาแดนน่ะข่อยเบิ่งอยู่โอ้คักเยอะเดี๋ยว
นี่ ว่า ไว้คนเบิ่งหลายได้นั่น นี่ครับ
กับอันทำทุมนท่า
แม่นอยู่คนเบิ่งดีนะ เอานี่คือผู้ใหญ่ศักดิ์ของบ้านคำปูตาผู้ใหญ่บ้านคำปูตานี่ครับ ตอนนี้ก็ พระครูคนกำลัง บิณฑบาตมานะครับใกล้สิสุดแล้วครับ แต่ว่า เป็นสองช่วงนะครับพระพุ่นอีกช่วงหนึ่งอยู่ทั้งพุ่น มาบ่ทันกัน นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งงานบุญออกพรรษา ตักบาตรเทโวของวัดบ้านคำบิด นี่คือเจ้าอาวาสวัดบ้านคำบิดนะครับ ท่านเป็น เจ้าคณะตำบลคำบอพร้อมนะครับ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับสำหรับท่านใดที่บ่ได้มาบ้านบ่ได้มาทำบุญก็เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนี่ครับ
ใจ ปราสาททองของ
ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับพิธีทางการใส่บาตร
การทำบุญประเพณีออกพรรษา
เก็บภาพบรรยากาศทางในศาลานะครับ นี่ครับ เปิดอาจารย์เลย เก็บภาพบรรยากาศ ด้านในศาลานะครับ ผู้คนมากันหลายครับนี่ครับ นี่ครับ
สวากขา
ภาพบรรยากาศในเบื้องข้างใน
ภะคะวะตาธัมโม
เมื่อนี้เป็นวันตำรวจพร้อมข้าราชการตำรวจเพิ่นก็มาทำบุญหลายครับเมื่อนี้ นี่ครับ ญาติโยมของพี่น้องชาวบ้านคำบิดเฮา มาทำบุญกันหลายครับเพราะว่าสามหมู่บ้านร่วมกัน นี่ครับ บ้านคำบิดเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นะครับสามหมู่บ้านร่วมกันครับ ผู้คนกันหลายๆนี่ครับเต็มศาลาเลย เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง
ปัญจศีลานิยาจามะ
ตอนนี้เพิ่นกำลังทำการถวาย ทานถวายภัตตาหารนะครับ
เป็นที่พึ่งของเรา
ตอนนี้
คุณพระธรรมเจ้า
ทำการถวาย
ของเรา
ภัตตาหาร
อโหสังโฆ
วันนี้เป็นวันตำรวจนะครับตรงกับวันตำรวจพอดี
เป็นที่พึ่ง
จะมีข้าราชการตำรวจมาร่วมทำบุญนำนะครับมื้อนี้ ตรงกับมื้อออกพรรษาพอดีครับมื้อวันตำรวจ นะครับ
ขอจงสำเร็จ
ช่วงนี้เพิ่นกำลังถวายทานนะครับ
เครื่องรองสันดาน
กับพระภิกษุสงฆ์
ปัจจยทาน วัตถุอันนี้
ญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้องญาติโยมชาวบ้านคำบิดคำปูตาน้อยคุณไก่สามหมู่บ้าน
นังเม
มาร่วมกันนะครับสามหมู่บ้านนะครับ ผู้คนก็เลยหลายเป็นพิเศษนะครับ
ครับช่วง ใส่บาตรบ้างนะครับ
ตอนนี้นะครับมันกำลังลำเลียงเสบียง อาหารเข้ามาถวายพระนะครับนี่ครับ นี่คืองานบุญออกพรรษาตักบาตรเทโวของวัดบ้านคำบิดคำปูตาน้อยขุนไก่นะครับสามหมู่บ้านร่วมกันครับ ทั้งนี้ นี่ครับทั้งพระครูทั้งผู้บาท เป็นเจ้าอาวาสแล้วครับ เป็นเจ้าคณะตำบลของตำบลคำบออำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครเนาะ มื้อนี้สิเป็น ตรงกับวันข้าราชการตำรวจนะครับมื้อนี้ก็สิมีข้าราชการตำรวจเพิ่นก็สิมาทำบุญร่วมหลายนะครับเพราะว่าเป็นวันตำรวจความมื้อนี้ตรงกับมื้อออกพรรษาพอดีนะครับ
ครับเป็นช่วงๆมากเลยครับอาจารย์วรญา
เก็บภาพบรรยากาศตอนนี้กำลัง ลำเลียงเสบียงเพื่อสิถวายภัตตาหารแก่พระนะครับเข้ามา เก็บภาพบรรยากาศในเบื้อง มีทั้งผู้ใหญ่บ้านและก็ททท่านนายกนะครับมาร่วมในงานนี้
ตามหมู่บ้านพระครู่คุณก็ได้ยอมอยู่ ถึงความ
หมู่บ้านร่วมกันนะครับ
ความเพียง
คนก็เลยหลาย
แต่พอสิเป็น ความเพียงในการ สละจตุปัจจัยมาร่วมสร้างศาลา นะครับ
เก็บภาพบรรยากาศในเบื้องนะครับ คนมาทำบุญ ออกพรรษาตักบาตรเทโวมื้อนี้ หลายเป็นพิเศษครับสามหมู่บ้านร่วมกันครับ นี่คือวัดธรรมบวรบ้านคำบิดตำบลคำบ่ออำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร